เราก็เผาพอให้มันลุกเงี้ยสิ่งที่ได้ก็คือพอเวลาเราเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวความร้อนเนี่ยมันจะช่วยละลายสนิมนะคือมันอัดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีสนงสนิมถ้าใช้วิธีอื่นบางที่หรือเขาก็อาจอัดแตกเลยอัดตรงแป๊บมันอะให้มันแตกโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะออกไปเลยแล้วก็ตีซึ่งวิธีนั้นเนี่ยก็คือยางอะมันแน่นแล้วมันยังออกไม่หมดพอยางมันออกไม่หมดตอนที่ตีเนี่ยจะตียากมากเลยแล้วถามว่าเราสามารถอัดบูชออกได้ไหมโดยการทำเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาอัดบอกได้เลยนะว่ายากการทำเครื่องไม้เครื่องมือแบบพิเศษมาอัดบูชอ่ะให้สังเกตดูว่าไอ้ตรงเนี้ยเราอัดได้เราทำบงทำแบบอัดมันได้แต่ไอ้ตรงนี้ล่ะในเมื่อมันเป็นปีกอยู่อย่างเงี้ยเราจะอัดมันยังไงมันอาจจะมีวิธีทำอ่ะแต่ว่าผมใช้วิธีนี้มานานในเกดักแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาก็ทำไปเถอะไม่ต้องไปคิดที่จะทำอย่างอื่นหรอกแล้วมันจะอ่อนปวกเปียกจนกระทั่งแบบปีกคดไหมไม่ค่อยจะเจอว่าปีกจะคดนะส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาไม่ได้มีปัญหาจากการเผาบูชอย่างนี้หรอกเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อัดอัดลงเป็นปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรจะมีปัญหาก็ต่อเมื่ออย่างที่ผมเคยนะอย่างอัดบูชมาแล้วอะไรเงี้ยที่เจอปัญหาคืออัดผิดอัดบูชมาผิดอะไรประมาณนี้แหละไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องปีกคดปีกอะไรเนี่ยไม่เจอเลยนะอันนี้ก็บอกไว้ให้เป็นความรู้กันไปบางคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตเอ๊ะมีวิธีอื่นไหมอะไรเงี้ยเอาละนี่ปีกบนเรียบร้อยปล่อยให้มันลุกสักแป๊บปล่อยให้มันดับเองก็ได้ตัวใหญ่ปีกใหญ่เหมือนกันแบบเดียวกันเลย ทำให้มันลุกบางทีก็อาจจะใช้แก๊สบ้างใช้แก๊สลนเลยแต่การลนแก๊สก็คือลนให้ร้อนด้านด้านที่มันเป็นแป๊บเหล็กด้านในเพื่อให้ยางมันไฟลุกขึ้นมาผมก็จะให้ดูยาวๆไปนะว่าจะได้เห็นว่าการเผาบูชแต่ละตัวมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาสูตรเชื่อมมาเชื่อมปื๊ดแล้วมันจะลุกง่ายบางทีมันก็ติดมั่งอะไรมั่งประมาณเนี้ยตอนเผานี่ก็กั้นหายใจไว้อย่าไปหายใจไม่เข้าซื้อเข้านี่เป็นควันพิษเลยนะ แล้วก็หลบเอาจมูกจมูกเราหลบควันมาแล้วก็หลบดูเอานะว่าปีกใช้ไปกี่เส้นลวดอ่ะแล้วก็กว่าจะเผาหมดได้ทั้งหมดสี่ปีกปีกล่างสองปีกบนสองปีกบนก็สี่ตัวปีกล่างก็สี่ตัววิธีนี้ฝรั่งเขาก็ทำนะคือต้นฉบับเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นจากฝรั่งเขาแหละที่เขาเอาบูทออกกันแบบเนี้ยฝรั่งอ่ะเป็นคนทำก็เลยทำตามกันมาเฉพาะในไทยเนี่ยผมว่าทำวิธีนี้น่าจะเริ่มมีอู่ในไทยอ่ะโอ้โหหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วมั้งผมว่านะโอ้ยไม่ใช่หกสิบเจ็ดสิบดิไม่รู้ว่าตำราเนี่ยนาเนเกดักอ่ะสำหรับท่านที่ดูแล้วก็เห็นแล้วก็ใจเย็นนะครับค่อยๆดูไปยังไม่ต้องเห็นแย้งผมก็ได้มันอาจจะมีวิธีอื่นอ่ะนะแต่วิธีอื่นมีคนทำนะที่ผมเคยเห็นเขาทำเขาอัดตรงแป๊บนี่แหละอัดลงไปเลยอัดให้ยางมันขาดเลยแต่เขาจะไปเจอปัญหาตอนตีออกอ่ะตีออกโคตรยากอ่ะแล้วพอตีออกยากเสร็จปุ๊บเขารู้แล้วว่างานเนี้ยงานยากพองานยากเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่เอาละคือประมาณว่าถ้ามีงานเปลี่ยนบูชปีกนกมาหรืออะไรประมาณเนี้ยโอ้เขาจะไม่เอาละพอแล้วงานยากเอาพอเอาละโอเคเดี๋ยวปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูต่อตอนที่ผมตอกบูชออกขั้นตอนต่อไปนี้ก็ทำอย่างนี้ไอ้บูชตัวเนี้ยมันมีหน้าแปลนอยู่นะสำหรับพวกวีโก้ตัวเตี้ยวีโก้พีแลนเนอร์อะไรพวกนี้มันจะมีพวกเนี้ยฟอร์จูเนอร์นะ จะตีตัวนี้ออกไปด้านนี้ก็ตีอย่างนี้ เราระวังกระเด็นด้วยนะมันไล่ทิศทางไอ้พวกเนี้ย ตีออกเอาแป๊บมันออกไป ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวไปตอกออกแล้วเดี๋ยวอัดบูทเอาอะไรเข้ามาเลยนะ อะไรมาแล้วนี่แท่นเครื่องแท่นเกียร์ยางรัดกันโครงลูกหมากกันโครงในลูกหมากปีกนกบนล่างอยู่นี่ใช้ของตองห้าไปบูชปีกนก อาร์ บี ไอ แล้วก็บูชบนบูชล่างบูชล่างตัวเล็กเอาละก็เดี๋ยวขอคั่นเวลาเดินมานี่ขอสั่งงานแป๊บหนึ่งเดินมาเดินป้องเดี๋ยวตามนี้เห็นไหมว่า rack เราถอดออกไปแล้ว rack ถอดเรียบร้อยทีนี้ rack ถอดเรียบร้อยเนี่ยระหว่างที่เรารอ rack นะเราจะเปลี่ยนแท่นเครื่องซึ่งเปลี่ยนง่ายเลยทีเนี้ย rack ออกไปแล้วโล่งเลยแท่นเครื่องเห็นไหมโล่งๆเลยถอดง่ายทีเนี้ยทำงานง่ายด้วยไม่มีอะไรเกะกะเลยสบายบือเลยนะสองฝั่งเนี่ยโล่งๆง่ายๆแต่ว่าอันดับแรกเดี๋ยวให้ทำงี้ก่อนปองดูนี่ทางนี้นะถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อนแล้วก็น็อตข้างบนเนี่ยเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยถอดออกก่อนนะจะใช้บันไดขึ้นหรือจะเอารถขึ้นรถลงก็ได้นะถอดตัวนี้ออกก่อนตอนนี้คือขั้นตอนเราถอดน็อตแท่นเครื่องเนี่ยตัวตัวสองตัวเนี้ยยังยังไม่ทำการยกเครื่องยกอะไรนะปลดน็อตปลดอะไรให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วก็แท่นเกียร์ก็ปลดด้วยข้างล่างเนี่ยเวลาเราเอาไอ้แท่นเครื่องใส่จะได้ง่ายเนี่ยมันเปลี่ยน rack ด้วยมันเลยโล่งไงงานแท่นเครื่องเลยง่ายไปเลยถ้าเราจะเปลี่ยนแท่นเครื่องอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้เปลี่ยน rack มันจะลำบากนิดนึงช่วงที่เราจะคงจะขันมันจะเกะกะอันนี้ง่ายนะเอาละเดี๋ยวให้ผู้ช่วยผมก็ทำไปปองทำเลยทำรอแล้วเดี๋ยวเราไปอัดบูทต่อนะเอาปีกนกล่างก่อนเลยเดี๋ยวให้ดูยาวๆไปเลยครบทุกปีกเลยนะปีกล่างปีกบนดูยาวๆไปต่อเนื่องต่อเนื่องนี่ไขควงตอกสำหรับผมนะใช้ตัวนี้มาร่วมๆแปดปีเนี่ยไม่ใช่ใช้ตัวนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจว่าใช้ใช้ไขควงตอกตัวเดียวนี่แปดปีไม่ใช่เราก็จะรับไปเรื่อยมันก็หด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 ไปเรื่อยแล้วก็ไปซื้อมาใหม่มียี่ห้อเดียวที่ใช้ดีที่สุดและตอกได้ดีที่สุดไปใช้ยี่ห้อไหนก็มีแต่ตอกแล้วแตกตอกแล้วแตกอันนั้นงานจะล่าจะช้าอันนี้ค่อนข้างดีแต่เอ่อจำยี่ห้อไม่ได้แล้วแต่ว่ารู้แหล่งซื้อเอาละโอเคเรามาตอกเลยจิกเข้าไปตรงขอบขอบมันนะ เอาไหม เนี่ยผมฟาดแผลเดียวเองออกแล้วผมบอกไว้ก่อนนะฮะคือถ้าดูดูแล้วเห็นว่าผมตีแล้วตอกออกง่ายเนี่ยเพราะมันเป็นวิธีนี้เท่านั้นนะถึงจะตีแล้วตอกออกง่ายถ้าจะใช้วิธีอื่นหรือวิธีแบบอื่นเนี่ยเวลาจะตีจะตอกเนี่ยผมบอกได้เลยเหนื่อยอะกว่าจะออกได้แต่ละตัวนี่อีกตัวหนึ่งจิกขอบเข้าไปเลยฟักเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีมันเข้าไปตีมันเข้าไปเอ้ยนี่ไหมนี่ไหมตีมันเข้าไปฮะนะ ตีต่อไปเออเห็นไหม ปอกปอกปอก เอาละเห็นป่ะมันเป็นสนิมเห็นป่ะคือมันโดนความร้อนมันก็เลยทำให้สนิมมันสะดุ้งตัวไม่งั้นเราตีไม่ออกอืม ตีลงแม่นๆอ่าดูต่อครับปีกบนวีโก้ตัวเก่าตัวเตี้ยนะช่วงนี้ช่วงแคบพอมันแคบเสร็จปุ๊บต้องระมัดระวังว่าจะฟาดมือเราเองอ่ะ เออเอาละได้กี่ปีกแล้วเหลืออีกปีนึงโอ้โหยอด อ่ะดูที่มีคดมีอะไรไหมแข็งแรงมาก ไปเหลืออีกสองตัวว่ามันกระเด็น เฮ้ยดูนะถ้าดูแล้วกันไอ้บูทตัวเล็กปีกบนเนี่ยมันออกยากกว่าตัวใหญ่อีกตัวเดียวเดี๋ยวได้พักแล้ว เริ่มล้าแล้วนะเนี่ย เอา ออกเอาละโอเคเดี๋ยวผมพักก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่ออัดบูทปีกนกเราเอาบูทปีกนกล่างก่อนนะบูทปีกนกล่างก็มีตัวเล็กกับตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะบอกงี้สำหรับไอ้ตัววีโก้ตัวเก่าหรือตัวเตี้ยเนี่ยนะบูทตัวใหญ่มันก็จะมีมุมให้ตัวนะ เห็นติ่งไหมนี่ติ่งอยู่นี้นะติ่งของบูชตัวใหญ่ก็อยู่ในด้านมุมรับกระแทกนะแล้วก็มุมให้ตัวก็จะอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเพราะนั้นวิธีที่เราจะอัดตัวใหญ่เข้าตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะอันนี้ปีกข้างขวาจะอยู่งี้คว่ำลงงี้ใช่ไหมทีนี้บูชตัวเล็กเนี่ยถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นบูชตันบูชตันก็คือเราใส่ยังไงก็ได้จระบีนี่ทาหน่อยนะทาทุกปีกไปแล้วอ่าเป็นตัวเล็กอัดลงมุมไหนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหญ่นี่ผิดไม่ได้ผิดก็เหมือนกับอาการรถจะหนักกว่าเก่าหนักเลยแหละจนเจ้าของรถบอกเอ๊ะยังไงกันทำแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้มุมกระแทกกับมุมรับมันยังไงหลายๆคันที่ผมทำทำไปแล้วก็พูดเรื่องมุมรับมุมต้านเอาไปเอาไว้แล้วนะทีนี้ก็ตัวใหญ่มุมรับของมันเรามาดูลักษณะล้อมันอยู่นี้ใช่ไหมตัวนี้คือข้างหน้าอันนี้คืออยู่ด้านหลังเพราะนั้นเนี่ยการที่เวลาล้อมันปะทะตึ้งตึ้งตึ้งเวลาวิ่งวิ่งไปเงี้ยมันปะทะตัวหน้าจะเป็นตัวยึดโยงเป็นตัวหลักพอเป็นตัวหลักเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวหน้ามันจะกระแทกตึ้งตึ้งตัวนี้ปีกด้านนี้มันก็จะมีหน้าที่โยกไปโยกมาอยู่งี้คือการรับกระแทกมันจะนุ่มๆนะทีนี้การรับกระแทกคือมุมให้ตัวจะโยกไปโยกมาอย่างนี้ส่วนมุมต้านเนี่ยหมายความว่ามุมด้านที่มันไม่ใช่ด้านให้ตัวเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนอย่างนี้ คือมันถูกบังคับเวลาล้อมันกระแทกมาเสร็จปุ๊บไม่ให้ปีกนกกระดกขึ้นกระดกลงใช่ไหมมันจะเป็นตัวรับอยู่งี้เพราะนั้นก็คือเราจะให้มุมต้านเนี่ยอยู่ด้านนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลามันกระแทกเสร็จปุ๊บมันจะมีการกระแทกนะให้รับให้รับอยู่ตรงนี้เอานะแต่ว่าตอนที่เราจะใส่ตรงนี้คือแม่นแม่นหน่อยต้องเป๊ะอันนี้สำหรับตัวเตี้ยเราก็เล็งตรงนี้เลยคือตอนที่เล็งตัวใหญ่เนี่ยสำคัญนะสำคัญสำคัญที่สุดต้องเป๊ะก็เราพยายามเล็งตรงเนี้ยนะให้เป๊ะพูดง่ายๆคือกลางปีกตีสี่เหลี่ยมเลยแบบนี้ อ่ะเหมือนเดิมเลยอัดไปดูให้มันตรงๆนี่มันยังไม่ตรงอยากให้มันตรงค่อยๆไปแบบกระดึบกระดึบเลยสังเกตดีๆเราต้องดูตลอดเลยเนี่ยข้างล่างข้างล่างชิดแล้วข้างบนหน่อยนึงก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันชิดสนิทแล้วมันจะไม่ไปนะเราอาจไฮดรอลิกยังไม่ไปยกเว้นแต่คือเราเงี้ยทำเงี้ยมันไม่ไปแล้วยกเว้นแต่ว่ามันจะไปก็ต่อเมื่อเราไปฝืนมันถ้าเราฝืนคดนะอันเนี้ยคดแน่นอนเลยเอาละปีกนกล่างวีโก้เสร็จแล้วต่อที่ปีกนกบนปีกนกบนเราก็ทำงี้ให้มันเหลือด้านเดียวตัวนี้เข้าไปรับก็ได้อ่ะตบลงงี้แล้วก็ใส่อย่างงี้ปั๊มลงไปเลยตัวนี้ไม่มีปัญหาคนก็เนี่ยนะให้เว้นรูไว้จะได้ไม่ต้องไปโดนแป๊บ มาเดี๋ยวมาขั้นตอนอัดออกอัดเข้าลูกหมากปีกนกบนล่างของวีโก้ตัวเก่านะฮะก็บูทเบิร์ดนี่อัดไปเรียบร้อยแล้วอัดดูแล้วทีนี้เนี่ยตัวนี้มันมีปิ้นไหมแล้วก็ตีออกอันนี้ตีออกไปแล้วยางกันฝุ่นแกะออกเรียบร้อยก็เดี๋ยวเรามาอัดออกเลยมาตัวนี้เป็นแบบที่ผมทำไว้สำหรับสวมเข้าปากพอดีนะจะพอดีกับตัวปีกลูกหมากล่างเลยแล้วเราก็จะขึ้นแล้วอัดลงตรงนี้เอาละมาอัดตรงนี้มันจะอัดหนักนิดนึงนะบางทีใช้กำลังมืออย่างเดียวไม่พอต้องใช้แยก ดันลงไปก่อนดูซิจะลงไหมแน่นใช่ไหมใช้แยกตัวด้านขวาเลยแยกไปแยกไปเรื่อยๆเนี่ยมันแน่นมากเออโอเคออกแล้วเอาละโอเคทีเนี้ยอัดออกแล้วแล้วอัดเข้าเลยเนี่ยลูกหมากล่างแกะยางออกก่อนไว้เนี่ยเรางัดปั๊บเนี่ยงัดขึ้นอย่างงี้ดูเสียบงัดขึ้นอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยมันขึ้นมาด้านเนี้ยแทงเข้าไปเนี่ยระวังมือด้วยจะแทงมือพอมันปิ้นมาอย่างงี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำอย่างงี้งัดปิ้นนี่ง่ายๆนะแต่ว่าก็ทำให้ดูอ่ะมันก็มันก็ไม่เชิงง่ายมันก็จะระวังหน่อยปิ้นจิ้มยางขาดเราจะซวยเอาเกี่ยวออกเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ยหมุนไปปิ้นขึ้นมาแล้วเอายางออกนะพอยางออกมาเรียบร้อยเราก็เตรียมอัดเข้าเลยสำหรับปีบมันก็มีอยู่เนี่ยเห็นไหมมันมีเหลี่ยมลบเหลี่ยมอะไรข้างในแล้วก็ลูกหมากจะอยู่ในลักษณะของการคว่ำลงอย่างนี้เพื่อรับน้ำหนักถ้าอัดลงแล้วก็หาแบบหาแบบที่มันพอดีพอดีกับด้านนี้เลยไอ้ตัวนี้ก็ได้อัดด้านปากลงเลยไปไปไปเลยเอาแยกเอาคือเราอัดลงตรงกำลังนะมันคงจะไม่มีแรงกำลังมือเราไม่มีแรงนะต้องใช้ตัวแยกจะค่อยๆอัดลงได้เอาให้สนิทเลยไปอีกอีกที่หยุดพอปล่อยอ่ะดูนะสนิทแล้วนะเนี่ยแล้วก็กรณีอย่างเงี้ยผมเคยเจอนะมีอยู่คันหนึ่ง Fortuner ว่าทำมาแล้วมันมีปัญหาเขาอัดผิดอันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะเรื่องการอัดผิดเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบโดนอะไรบังตาหรือเปล่าหรืออะไรประมาณเนี้ยจากลูกหมากมันจะต้องคว่ำลงเขาอัดลูกหมากหงายขึ้นแล้วก็ประกอบเลยรถได้ด้วยนะตัวขากำปูมันอะที่มันล็อกกับลูกหมากกับล็อกกับคอม้าที่เป็นเบอร์สิบเก้าอ่ะมันล็อกได้ด้วยเพียงแต่ว่าที่เขามาวันนั้นนะผมไม่ได้แก้ให้เขาก็เขากลับไปที่เจ้าเดิมที่เขาทำมาให้เขาแก้พอผมบอกไปแล้วว่ามันผิดตรงนี้เอาละตัวหนึ่งเหมือนเดิมทำเหมือนกันเลยวางปั๊บลงไปอ่าลูกหมากใส่ลูกหมากวีโก้ปีกนกตัวล่างเนี่ยไม่ต้องมีมุมมีอะไรอ่ะลูกหมากไปทางไหนก็ได้ไม่เหมือนบูชปีกนกไปยาวไปเลยแล้วก็เวลาเราเปลี่ยนบูชปีกนกบนล่างเนี่ยกรณีถ้าถอดออกมาแล้วลูกหมากมีปัญหาด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยนลูกหมากไปด้วยเลยหรือลูกหมากมีลักษณะของการเบาอ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวต้องดูด้วยเนี่ยมันจะเอียงๆอ่ะไป ไปยาวไปเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนบูชเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนลูกหมากไปเลยมันก็จะเสียแต่ค่าอะไหล่นะลูกหมากปีกนกล่างสองตัวบนสองตัวเนี่ยจะมีแต่ค่าอะไหล่กับค่าอัดค่าแรงถอดอะไรก็จะไม่มีไปเดี๋ยวดูหยุดก่อนดิเนี่ยมันเกิดการเอียงเห็นไหมต้องระมัดระวังตามจริงแล้วไม่ควรเอียงนะแต่ว่าถ้ามันเอียงเราก็ไม่เราต้องดูก่อนถ้ามันเอียงเราก็อัดซ้ำลงไปได้ด้านด้านหนึ่งวิธีการอัดซ้ำก็ใช้ใช้ตัวเดิมใช้ตัวเดิมนี่แหละแต่ว่าเอียงน้ำหนักมันเนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันมีนูนโผล่มาถ้าตัวนี้มันจะพอดีไม่ติดลูกหมากนะอ่ะก็เดี๋ยวที่มันเอียงด้านหนึ่งเราก็อัดน้ำหนักลงไปด้านหนึ่งด้านที่มันเอียงอยู่ซึ่งโดยปกติจะไม่ค่อยเอียงบางทีบางจังหวะมันอาจจะเอียงได้แต่เราก็ตรวจดูงานเราก่อน เอาละโอเคพอละแค่นี้แหละทีนี้พอเราอัดลูกหมากเสร็จปุ๊บใช่ไหมใส่ปิ้นล็อกเลยเนี่ยปิ้นล็อกของใหม่เขามีมาเสียป้องเป็นตัว ซี เนี่ยตีไปเลย เอามาถึงลูกหมากปีกนกบนนะ อ่ะปล่อยขึ้นไปหน่อยตอนอัดออกไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอกมันยังไงก็ได้ ลูกหมากใหม่มาเลยทีนี้ตอนอัดเข้า ตัวบนไม่ค่อยเท่าไหร่นะตัวบนอัดง่ายใส่ไปเลยลูกหมากบนไม่มีมุมอะไรวางยังไงก็ได้เออตัวนี้ก็ดันได้เอาเลยกดไป ไปไปอ๋อหยุด วางตรงๆก็ไม่ให้มันเหลื่อมไปเหลื่อมมาเวลาเราอัดมันก็ง่ายมาลงมาไปเลยพอ เอาละใส่ปิ้นตัวนี้ปิ้นมันแข็งเวลาใส่ปิ้นเราก็กดลงไปด้านหนึ่งก่อนเอาไขควงมาตัวหนึ่งตัวนี้ปิ้นสปริงนะถ้าเราไม่ใช้ตัวถ่างนะแล้วก็ดันไปข้างหนึ่งแล้วก็ไล่ไปเรื่อยกดลงไปให้ได้หน้าหนึ่งก่อนแล้วไล่ไปเรื่อยเลยปั๊บ ปั๊บอ๋อเรียบร้อยปิ้น อ่ะปองใส่ยางเลยยางกันฝุ่น แล้วก็ใส่ปิ้นเข้าไปปิ้นไม่มีหน้าเราตัวนี้ใส่ยังไงก็ได้สำคัญแค่ว่าอย่าลืมเท่านั้นแหละ ปิ้นเรียบร้อยอ่ะโอเคอัดลูกหมากปีกนกบนล่างวิโก้ตัวเก่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่ยางกันฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบในรถแต่ว่าขั้นตอนก่อนที่จะประกอบในรถเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูผมใส่แท่นเครื่องจากการที่เราอัดปีกนกไปแล้วเนี่ยแล้วการทำงานของผมมันจะมีการสลับไปสลับมาอาจจะข้ามไปข้ามมาให้ดูแบบต่อเนื่องยาวๆไปเลยเพราะว่าลักษณะการทำงานมันเป็นแบบ real time คือยาวไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยจะดูขั้นตอนที่แบบว่าอัดปูเสร็จแล้วไปประกอบเลยนี่มันอาจจะข้ามไปนะเอาละโอเคตัดก่อน